ครับวันนี้เรามารีวิว ตู้เก็บน้ำเชื้อ สุกรแช่เย็นนะครับ ซึ่ง เราจะเก็บอยู่ที่อุณหภูมิ ระหว่าง 15-20 องศานะครับโดยใช้ค่ากลางๆ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 17 องศานะครับ ซึ่ง อุณหภูมิก็สามารถบวกลบได้ประมาณ 0.5 องศานะครับ ก็คือถ้าลด ต่ำกว่า 17 ลงไป 0.5 เครื่องก็จะติดนะครับ ถ้าเกินขึ้นไป 0.5 นะครับ เครื่องก็จะ ติดจะตัดนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิ คงที่อยู่ตลอดนะครับ สำหรับด้านในนะครับ ด้านในก็จะ มี ปรอทนะครับสำหรับวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็จะ บอกอุณหภูมิสูงต่ำนะครับ บอกว่า เคยต่ำแค่ไหนเคยสูงเท่าไหร่นะครับ ใช้ในกรณีไฟดับนะครับ ส่วน ฝา เครื่องนะครับก็จะมี ตัวเป็นพัดลมนะครับทำหน้าที่กระจาย ความเย็นให้ทั่วถึงนะครับสำหรับการเก็บน้ำเชื้อก็ จะเก็บในแนวนอน นะครับ หลอดน้ำเชื้อจะเก็บในแนวนอนเพื่อ ให้น้ำเชื้อมีพื้นที่ในการ ตกตะกอนนะครับ เพราะว่าน้ำเชื้อที่ ถ้าทำเข้มข้นนะครับ ก็จะมีการ ตะกอนนะครับอยู่ข้างล่าง นะครับ ซึ่ง ถ้าทับกันนานๆก็อาจจะมีจำนวน ตัวตายเพิ่มขึ้น นะครับ ดังนั้น ในเรื่อง การพลิก หลอดน้ำเชื้อ นะครับ เช้าเย็นนะครับ จึงมีความจำเป็น สำหรับ การเก็บน้ำเชื้อนะครับ เพื่อลด การตายของตัวสเปิร์มนะครับ อันนี้คือภาพรวม สิ่งหนึ่งที่ เราต้องจัดการก็คือเรื่องหลอดไฟส่องสว่างในตู้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้วิธีไม่ให้หลอดติดเวลาเปิด นะครับ เพราะว่าน้ำเชื้ออาจจะไวต่อแสง อุลตราไวโอเลตนะครับ ดังนั้นเราพยายามให้เกิดแสงน้อยที่สุดเวลาเปิดตู้เย็นนะครับนี่คือ ภายใน ตู้ น้ำเชื้อนะครับ อันนี้คือเวลาเราเปิด นะครับ อุณหภูมิก็จะวิ่งขึ้น เครื่องก็จะติดนะครับ สังเกต หลอดไฟ เล็กๆสีแดงๆนะครับ เครื่องติดอุณหภูมิก็จะลดลง แป๊บเดียวนะครับ ก็จะลงไปถึงที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้คือ ตู้เก็บอุณหภูมิ สำหรับเก็บน้ำเชื้อนะครับ